โอเคครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำกิมจิสูตรโฮมเมดของเราเองนะครับ เรามาดูส่วนผสมกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเตรียมว่าเราจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้สิ่งแรกก็คือ ผักกาดขาวนะครับ อันนี้เราจะใช้ประมาณสองกิโลนะครับ วิธีเลือกผักกาดขาวก็ ลองชั่งน้ำหนักด้วยมือหน่อยครับ มันจะแน่นๆหน่อย ถ้าเกิดว่าหัวไหนที่มันแบบมันหนักๆหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีผักส่วนที่เราต้องเอามาเอามาทำเป็นเครื่องเคียงนะครับ ในที่จะเอาไปผสมในตัวน้ำซอสของกิมจินะครับ ก็จะมีแครอทนะครับ แล้วก็ หัวไชเท้านะครับ อ่ะแล้วก็จะมี หอมหัวใหญ่ ขิงนะครับ แล้วก็ ต้นหอมนะครับ เออ อ่ะก็จะมีต้นหอมตรงนี้นะครับ แล้วก็สาลี่ อ่าถ้าเกิดใครไม่มีสาลี่ก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ แต่ว่าสูตรของเราเราใช้สาลี่เพิ่มความหวานแล้วก็เขาตัวเขาจะทำให้เขาเปรี้ยวเร็วขึ้นนะครับ โอเค เรามาเริ่ม ที่ผักกาดขาวกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราต้องหั่นผักกาดขาวเพื่อเตรียมไว้ เอาไปแช่น้ำเกลือนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนหั่นหั่นชิ้นใหญ่ๆได้เลยนะครับ ไม่ต้องหั่นชิ้นเล็กมาก เพราะว่าเดี๋ยวสุดท้ายแล้วอะตอนไปแช่น้ำเกลือเขาจะหดลง หดหดนิดเดียวเลย
อัน อันนี้เราเป็นแบบหั่นชิ้นแบบพอดีคำเนาะ แต่ว่าตอนที่ก่อนที่จะเอาไปแช่น้ำเกลือ
ใช่
เราก็หั่นชิ้นใหญ่ เพราะเดี๋ยวมันจะหดนะคะ สูตรนี้เนี่ยเป็นสูตรที่เราทำกินที่บ้านบ่อยๆเลย
ใช่แล้วครับ ตรงนี้ในส่วนของผักกาดขาวเราเตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะแบ่งเป็นสองกะละมัง เดี๋ยว ตรงเนี้ยเราจะเอาเกลือโรย แล้วก็ ต้องต้องต้องคอยพลิกเขา สักครึ่งชั่วโมงมาพลิกเขาทีหนึ่งนะครับ ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะครับ หมักเกลือ นะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราหั่นผักไว้เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะต้องเอาเขามาโรยเกลือไว้ก่อนนะครับ ใส่ไปเยอะๆเลย ไม่ต้องกลัวเปลืองนะครับ เพราะเดี๋ยวตอนท้ายเราก็ล้างอยู่ดี อ่ะคลุก คลุกเขาเขาให้ทั่วนะครับ พลิก เขาหน่อยนึง ให้เกลือลงไปทั่วถึง เดี๋ยวเขาจะคายน้ำออกมา เยอะ นะครับ จริงๆถ้ามีเกลือที่หยาบกว่านี้ก็ดีนะครับ เพราะว่าตัวเกลือมันจะได้ไม่เข้าไปอยู่ในผักมากเกินไป
เกลือถุงสองบาทอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้ยังมีอยู่ไหมถุงสองบาทเนี่ย
เพราะถ้าใช้เกลืออันเนี้ย หมายความที่มันละเอียดแล้วมันจะเข้าไปอยู่ในตัวเนื้อผักตอนล้างเราต้องล้างหลายรอบหน่อย ครับ
ถ้าละเอียดมันก็จะเค็มกว่า
ใช่ครับ
ต้องค่อยๆระวังเวลาใส่ เพราะเดี๋ยวมันจะเค็มเกินไป
ใช่แล้ว เดี๋ยวพอครบ อ่าสักสามสิบนาทีนะครับ เราก็จะมา กลับเขาแบบนี้นะครับ เรื่อยๆ จนกว่าจะครบสองชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้แบบมันไม่มันไม่เหี่ยวมาก ก็ชั่วโมงหนึ่งก็ได้นะครับ ก็จะได้แบบ เอ่อ ตัวตัวกิมจิจะออกแบบแนวกรอบๆ แต่ว่าชิ้นใหญ่ๆหน่อย อ่ะครับ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมผัก ในส่วนอ่าผักที่เป็นส่วนผสมของตัวตัวซอสกิมจินะครับ ก็จะมีพวก อ่าสิ่งที่เราต้องใช้ก็จะมีพวกหัวไชเท้านะครับ แล้วก็แครอทนะครับ แล้วก็อ่าต้นหอมนะครับ โอเค อ่าอันนี้เราใช้ต้นหอมประมาณ สองร้อยกรัมนะครับ กับผักสองกิโลนะครับ โดยประมาณส่วนหัวไชเท้ากับแครอท แล้วแต่เราเลยครับว่าอยากจะใส่เท่าไหร่ บางคนอาจจะชอบแครอทเยอะก็ใส่แครอทเยอะได้ครับ โอเค อ่ะต่อไปเราก็ มาหั่นหัวไชเท้านะครับ โอเค เราก็จะใช้วิธีซอยให้เหมือนกับแครอทเลยนะครับ อ่ะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราก็มาเตรียมตัวต้นหอมกันนะครับ อ่า ตรงต้นหอมตรงตรงหัวมันนะครับ ที่มันใหญ่ๆอ่ะ อาจเราอาจจะแบ่งครึ่งไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวมันจะใหญ่เกินไป แล้วก็หั่นขนาด อ่า เอาเป็นพอดีคำแล้วกันครับ เพราะว่า ไม่ต้องซอยถี่มากนะครับ เราไม่ได้เอาไปใส่เครื่องปรุงหรือน้ำจิ้มนะครับ ครับ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมในส่วนของตัวซอสหมักกิมจินะครับ ก็จะมี อ่าหอมใหญ่นะครับ แล้วก็ กุ้งแห้งนะครับ อันนี้แช่น้ำไว้ อ่าไม่ต้องใส่เยอะนะครับ แล้วก็จะมีกระเทียมนะครับ แล้วก็จะมีขิงนะครับ แล้วก็สาลี่นะครับ อ่า เราก็จะใช้ตัว ตัวหอมใหญ่เนี่ยครับ สักหนึ่งหัวก็พอครับ ไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวเราจะเอาไปปั่นรวมกันทั้งหมดเลย อันนี้เราก็หั่นให้มันเป็นชิ้นเป็นชิ้นเพื่อตอนปั่นจะได้ปั่นง่ายๆหน่อยนะครับ เราก็มารวมไว้ตรงนี้ก่อน
เริ่ม
โอเคครับ ก็ตัวกระเทียม อันนี้เราซื้อที่แกะมาแล้วนะครับ ก็ใส่ไปให้ปริมาณพอๆกับตัวหอมใหญ่นะครับ โดยประมาณก็น่าจะตกประมาณสามหัวนะครับ อืม เราจะใช้กระเทียมค่อนข้างเยอะหน่อยอ่ะครับ ตอนนี้เราก็ได้ส่วนผสมที่จะเอาไปทำตัวซอสกิมจิกันแล้วนะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็จะเอามาปั่นนะครับ
มีกุ้งแห้งด้วยใช่ไหมพ่อ
ใช่ครับ มีกุ้งแห้งด้วย ก็จริงๆกุ้งแห้งเดี๋ยวค่อยใส่ตอนปั่นรอบสุดท้ายก็ได้ครับ เพราะว่ามันน่าจะไม่พอนะครับ โอเค เราก็มาปั่นอืม เนื้อเนียนสวยงาม รอบสองจะออกส้มๆหน่อย เพราะว่ามีกุ้งแห้งแล้วด้วย
มี
อ่ะ เดี๋ยวอันนี้เราจะต้องเอาไปผสมกับตัว ตัวพริก แล้วก็ตัวแป้งข้าวเหนียวนะครับ ที่เราจะไปเตรียมกันอีกส่วนหนึ่งนะครับ แล้วพอเอาส่วนผสมทุกอย่างรวมกันก็สามารถเอาไปหมักได้เลยครับโอเคครับ เรามาเตรียมส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็จะอันนี้จะต้องใช้แป้งข้าวเหนียวนะครับ กับน้ำตาล
ปิ๊บ
น้ำตาลปี๊บนะครับ โอเค เราจะใช้แป้งข้าวเหนียว ผสมลงไปในน้ำเปล่าประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็ต้องคนให้มันละลายนะครับ อันนี้อย่าเพิ่งขึ้นไฟนะครับ เพราะถ้าเกิดขึ้นไฟปุ๊บเดี๋ยวเขาจะไม่ละลาย เขาจะแบบเนี่ยเกาะกันเป็นก้อนๆ อ่ะโอเค เราก็จะเอามาขึ้นไฟ เราใช้ไฟอ่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆคนไปเรื่อยๆ ให้ตัวน้ำตาลละลายด้วยนะครับ เนี่ยนะครับ พอเขาเริ่มเหนื่อยข้างนี้ปุ๊บ เราก็ปิดแก๊สเลย
พอแล้วนะคะ
อืม เห็นไหมครับ แป๊บเดียว อันนี้เราก็ต้องพักเขาไว้ให้อุ่นก่อนนะครับ ก่อนที่จะนำไปผสม อ่า นี่ผักที่เราแช่น้ำเกลือไว้เมื่อกี้ก็ได้ที่แล้วนะครับ เนี่ยเมื่อกี้จากสองกะละมังก็จะเหลือหนึ่งกะละมังนะครับ หดลงไปเยอะมาก ทีนี้เราก็จะเอามาล้างน้ำเกลือทิ้งนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นเราเทน้ำเกลือน้ำที่ออกมาจากผักเมื่อกี้ครับ เททิ้งไปก่อนเลย อ่ะ เสร็จแล้วเราก็ ล้างน้ำเกลือเลย เราก็ชิม ลองเด็ดขึ้นมาชิมสักอันหนึ่งครับ อืม ได้แล้วครับ โอเค ตรงนี้ได้แล้ว เราก็จะบีบเอาน้ำออกนะครับ เราก็จะจับบีบ บีบน้ำเลยนะครับ บีบให้ ให้ ให้แห้งที่สุดยิ่งดีเลยนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ เราก็มาดู ถ้ายังมีน้ำอยู่ บีบอีกก็ได้นะครับ โอเค ทีนี้ อ่ะ ตอนนี้เราก็เตรียมส่วนผสมของเราทั้งหมดไว้พร้อมหมดแล้วนะครับ ก็จะมี อันนี้ อ่า ขิง กระเทียม แล้วก็สาลี่ แล้วก็หอม หอมหัวใหญ่นะครับ แล้วก็กุ้งแห้งที่เราปั่นเตรียมไว้นะครับ แล้วก็ อันนี้นะครับ ก็จะเป็นแป้งข้าวเหนียวกับน้ำตาลที่เราเคี่ยวทิ้งไว้เมื่อกี้นะครับ รอจนเย็นนะครับ แล้วก็ พระเอกของเราเลย พริกเกาหลีแบบหยาบนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะใช้ประมาณสองถ้วยตวงนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้เผ็ดกว่านั้นก็ใส่เพิ่มก็ได้นะครับ อ่า แล้วก็จะมีน้ำปลา น้ำปลาเดี๋ยวเราจะใช้หนึ่งถ้วยตวงนะครับ อ่ะ เราก็มาเริ่มที่พริกเกาหลีนะครับ สองถ้วยตวง ใครชอบเผ็ดก็ใส่เพิ่มนะครับ น้ำปลานะครับ ใช้หนึ่งถ้วยตวง อืม ใส่ลงไป อ่ะ เสร็จแล้วก็ พวกขิงกระเทียมหอมใหญ่ที่เราปั่นเตรียมไว้นะครับ เทลงไปเลย แล้วก็แป้งข้าวเหนียวที่เราเตรียมไว้นะครับ อันนี้ต้องรอให้เย็นก่อนนะครับ ถึงจะนำมาใช้ได้ เสร็จแล้วก็คลุกเลยครับ อ่ะ พอเสร็จตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราก็เอาผักที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะครับ ก็คือผักเคียง เราก็เอามาผสม ค่อยๆ ค่อยๆใส่นะครับ ไม่ต้องใส่ทั้งหมด และอย่างที่บอกว่าตัวซอสตัวนี้เหลือเก็บไว้ได้นะครับ อืม โอเค เห็นว่าสีสวยเริ่มน่ารับประทานมากเลยครับตอนนี้ อันนี้เราไม่ต้องเติม เติมตัว ตัวซอสกิมจิเข้าไปเพิ่มแล้วนะครับ เพราะว่าค่อนข้างเข้มข้นแล้ว อ่ะ เราก็เอาผักของเราที่เราแช่น้ำเกลือไว้นะครับ ผักกาดขาวของเราเนี่ยครับ อันนี้ ค่อยๆผสมลงไปนะครับ อ่ะ เราก็หยิบอันนี้ครับ ลงมาทีละหน่อย ทีละหน่อย แล้วก็ค่อยๆผสมลงไป อืม ใช้แรงนิดนึง ช่วงนี้ อ่ะ ตรงนี้น่าจะโอเคแล้วครับ อืม อ่ะครับ ทีนี้เราก็เตรียมขวดที่เราเตรียมไว้นะครับ เพื่อเอามาหมักกิมจิของเรานะครับ เราก็ค่อยๆใส่ลงไปนะครับ อ่า มือผมลงไม่ไหว โยนลงไปหน่อยนะครับ ตอนใส่ไม่ต้องใส่เต็มนะครับ อ่า เหลือพื้นที่ไว้ให้เขาได้หายใจหน่อยนึง เพราะเดี๋ยวตอนเขา เขาเริ่มทำงานนะครับ อ่า ตัวเขา มัน เขาจะขับน้ำออกมาจากผักพอสมควร แล้วก็จะมีพวกกรดพวกแก๊สจะดันฝาของเรานะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราอย่าใส่เต็ม อย่าใส่แน่นนะครับ ก็ใส่ไปให้เหลือพื้นที่ไว้พอประมาณนะครับ แล้วทีนี้หลังจากเราเสร็จตรงเนี้ย เราก็วางไว้ที่ ถ้าเกิดเราชอบเปรี้ยว เราก็วางไว้ที่อุณหภูมิห้องประมาณ อ่า สิบสอง ชั่วโมงถึง หนึ่ง คืนก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวนะครับ ก็วางสัก แปด ชั่วโมงนะครับ ให้พอเขาได้ ได้มีความเปรี้ยวขึ้นมานิดนึง แล้วค่อย ค่อยเอาไปแช่ตู้เย็นนะครับ ที่เราแช่ตู้เย็นก็เพราะเราจะชะลอความเปรี้ยวของเขานะครับ เราจะได้กินนานๆนะครับ อ่ะ โอเคครับ นี่เราก็จะได้กิมจิที่เราหมักทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้อง แปด ชั่วโมงแล้วนะครับ ตอนนี้เราลองเอาออกมาชิมแล้วแหละ มันก็เปรี้ยวในระดับที่เราต้องการแล้วแหละ เราก็เลยเอามาแช่ตู้เย็นไว้นะครับ หน้าตาน่ารับประทานมากเลย โอเคครับ ยังไงทุกคนลองไปทำดูกันได้นะครับ
กดไลค์ กดแชร์ และ
กดขอเจ้าไฟด้วยนะครับ